ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้วันนี้ป้าเอก็จะมาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ จะมาต้ม อันนี้แกงจืดมะระค่ะ ก็ไปซื้อมะระมา แล้วก็นี่ค่ะ เครื่องที่เตรียมไว้ แล้วก็มีหมูสับ มีกระดูกแก้ว มีวุ้นเส้น ส่วนประกอบนะคะ อันนี้ไปก็ล้างทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะทำน้ำซุปไว้ก่อนนะคะ ตั้งน้ำเดือดแล้วก็ใส่กระดูกแก้วลงไปเลยค่ะ เพื่อที่จะมารอที่เราจะทำยัดไส้เนาะ นี่ใส่สามเกลือลงไปก่อนค่ะ มีพริกไทย มีกระเทียม มีรากผักชีใส่ไปเลยค่ะ เพื่อให้เขาเดือดรอเรา แล้วเราก็มาใส่ที่เหลือก็มาใส่ในนี้เลยค่ะ นี่ก็ยำให้เข้ากันเนาะ เสร็จแล้วไปล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมาใส่ผงปรุงรสหน่อยค่ะ ลืมบอกไปใส่เกลือในหม้อน้ำซุปช้อนชาหนึ่งก่อน รอไว้ก่อนเลย แล้วก็มาใส่ผงปรุงรสในหมูสับ หนึ่งช้อนชาค่ะ นี่ใส่ไปเลยค่ะ ก็น้ำตาลทรายหน่อย หนึ่งช้อนชาเหมือนกันนะคะ มีรสหวานนิดหน่อย แล้วก็ซีอิ๊วขาวด้วยค่ะ ซีอิ๊วขาวก็ประมาณสองช้อนนะคะ ตามด้วยฝาเขียวหน่อยนึง เขาจะได้หอมๆ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเคล้าเลยค่ะ ชอบมากก็ใส่มากๆนะ วุ้นเส้น นี่เลยค่ะ เข้ากัน ใส่วุ้นเส้นด้วยเนาะ ถ้าใครไม่ชอบใส่วุ้นเส้นก็ไม่เป็นไรนะคะ ใส่ได้หมูอย่างเดียวก็ได้ นี่ ถ้าชอบวุ้นเส้นก็เลยใส่วุ้นเส้นเลยค่ะยำให้เข้ากันค่ะ เข้าให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็มายัดใส่มะระนะคะ มะระทำความสะอาดไปแล้ว ล้างทำความสะอาดไปแล้วค่ะ มะระล้างทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้ว ก็มาหยำให้เข้ากันแล้วก็มายัดใส่มะระเลยค่ะ นี่ค่ะ ยัดแน่นๆหน่อยเนาะ เวลาเราต้มเขาจะได้ไม่ไม่หลุดออกมา กดให้แน่นๆหน่อย นี่เลย ใส่ไปเรื่อยๆ นี่จะบอกวิธี ก็หยุดก่อนที่พ่อ ไม่ได้แล้ว
ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ป้าเอได้ ยัดไส้มะระ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะดูขั้นตอนของป้าเอ ทำต่อไปครับทำอย่างไรท่านผู้ชมมาชมกันเลยครับ
ก็เมื่อกี้ลืมบอกเนาะว่ามะระนี่ก่อนจะมายัดไส้ป้าก็ ล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้สิบห้านาทีนะคะ สิบห้านาทีแล้วก็มายัดไส้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ต้มน้ำซุปพอเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะเอา มะระที่ยัดไส้แล้วใส่ลงไปแล้วก็ใส่ผงปรุงไปสองก้อน ด้วย ทีนี้พอพอเราจะใส่มะระเราก็เบาไฟให้อ่อนๆหน่อยนะคะ เบาไฟให้อ่อนๆเพื่อที่ว่าไม่ให้เขาขมอะค่ะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ให้น้ำไม่เดือดมันจะได้ไม่ ทำให้ไม่ขมแล้วก็ไม่ให้หมูหลุดออกจาก ในวงกลมนี้ด้วยเนาะ นี่เลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วเวลาเราต้มเราก็ต้อง ทำไฟอ่อนๆ ตั้งไว้ ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบนาทีถึงจะมาเปิด อุ้ย นี่เลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ
ครับตอนนี้ป้าเอใส่ มะระไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วหมูที่เหลือเราก็สามารถใส่ได้นะครับ
ก็หมูที่เหลือก็ทำเป็นก้อนใส่ลงไปได้เลย นี่นะคะ หมูที่เหลือใส่เป็นก้อนๆลงไปเลยค่ะ ปั้นเป็นก้อนๆลงไป ได้หม้อใหญ่เลย ทำเป็นก้อนใหญ่ๆไปเลย ใส่ลงไปได้เลย ก็ตุ๋นไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาใส่อันนี้กัน เห็ดหอมด้วย เรียบร้อย นี่นะแล้วก็
ต่อไปใส่เห็ดหอมใช่ไหมครับ
ใส่เห็ดหอมด้วยเลยค่ะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวแช่น้ำไว้แล้ว โอเค แล้วก็ตามด้วยนี่นะคะแครอท
ตามด้วยอะไรครับ แครอทหั่นนะครับ
เพิ่มสีสัน ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ให้เขาไฟ ไม่แรงมากนะคะเอาไฟกลางๆนะคะเคี่ยวไปเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงว่า รสชาติจะเป็นยังไง ตอนนี้เคี่ยวเข้าไปก่อนเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวเคี่ยวสัก
ไฟอ่อนๆค่ะเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีนึงเนาะ
สี่สิบนาทีครับ
ค่ะ <coughs> ตอนนี้เราก็จะมาเปิดดูนะคะว่าหน้าตาเป็นไง นี่เลย
ผ่านไปสี่สิบนาทีแล้วครับ
นี่เลย
สีสันสวยมาก
เดี๋ยวเราก็มาช้อนฟองออกกันสักหน่อยเนาะ <coughs> นี่เลยค่ะ น่าทานมากเลย ช้อนฟองข้างบนเขาออกซะก่อน เดี๋ยวมาชิมหน่อย ว่าพอดีไหม ถ้าไม่พอดีก็เพิ่มเติมได้นะคะ อืม หอม อืม เดี๋ยวไปเติมฝาเขียวลงนิดนึง อ่อนไปหน่อย ของตืดประมาณนี้ นี่เลยค่ะ เราตุ๋นไฟอ่อนๆ แล้วก็จะเป็นแบบนี้นุ่ม แล้วก็ไม่ขมด้วยค่ะ ทานได้สบายเลย ไม่มี ไม่มีรสขมมากมาย แต่ก็มีมั่งนิดหน่อย แต่ว่าไม่ขมเลยก็ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเรามาตักลองกัน
เพราะว่าไปแช่น้ำเกลือไว้แล้วใช่ไหมกับมะระ
ใช่ใช่ค่ะ ก็ใส่ มีต้นหอมก็ใส่ต้นหอม แต่ป้าเอมีตั้งโอเนาะ ใส่ตั้งโอไปเลย ชอบ ชอบกินตั้งโอมากกว่า นี่เลยค่ะ ใส่ลงไปอย่างนี้เลยค่ะ อืม นี่เลย ทำขายก็ได้นะคะ นี่
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับป้าเอ๊ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามาตักใส่ชามดูกันเลยครับ ความน่ากินของ
แกงจืดมะระ
แกงจืดมะระยัดไส้นะครับ
นี่ นี่เลย อืม สีสัน นี่เลย เราปั้นเป็นก้อนใส่ไปด้วย นี่ แล้วก็
แกงจืดมะระยัดไส้สูตรของป้าเอ๊ะครับ
อืม <laughs> สวยหน้าตา <laughs> ทานมากเลย มีกระดูกอ่อน กระดูกแก้วด้วยนะ นี่เลย อือทำแล้วคิดถึงลูกเลยเนี่ย <laughs> ลูกก็ไปทำงานต่างจังหวัดกันเนาะ นี่ สวยงามมากเลยค่ะ
นี่แหละครับ
น่าทานมากเลยค่ะ แล้วก็
โรยพริกไทย
มะระก็นุ่มค่ะ
หน่อยใช่ไหม
โรยพริกไทยหน่อยนึง นี่เลย ได้หอม
อ่า
นี่ ก็อย่าลืม
มาโชว์กันหน่อยครับให้ยกโชว์หน่อยครับ
<laughs> สวยมากเลย น่าทานค่ะ ของโปรด นี่เลยค่ะ
นี่ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเอ๊ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามป้าเอ๊นะคะ